ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stone Game Channel วันนี้เรามาอยู่เกมใหม่นั่นแหละผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เลยนะครับผมคือชื่อเกมว่า Construction Simulator 2015 นะครับซึ่งเกมนี้เมื่อมันเกิดมาตั้งแต่ปี 2015 นั่นเองนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันทำอะไรกันได้บ้างจริงๆแล้วเกมนี้มันมีอยู่ใน YouTube หลาย EP มากแล้วก็หลายๆคนที่เขาเล่นกันนะครับ ผมขอตั้งชื่อว่า Stone ก็แล้วกันโอเคCompany name อะไรดีบริษัทเราชื่อว่า เรียกคันเลือกก่อนดีกว่านะทุกคนผมอยากได้สีแดงเอาขอเป็นสีแดงก็แล้วกันนะครับ Company ขอเป็น เอาแบบบริษัทเครื่องบินเลยก็แล้วกันเป็น Airbus ก็แล้วกันนะครับเอ้ย Boeing ดีกว่าเนาะBoeing โอเค เราบริษัทใหญ่ไงต้องเข้าใจเป็นเครือย่อยเขาแล้วก็ Center 2 3 คนไหนดีทุกคนคิดว่า ความหล่อที่สุดอ่ะผมว่าคนนี้เฟี้ยวฟ้าวสุดแล้วโอเคProfile start โอเค start เลยนะทุกคนนะ0% รอแป๊บนึงนะครับผมแป๊บเดียว แล้วก็ตาม step เดิมนะครับผมจะไม่ตัด ผมไม่ตัด step เดิม โอเคกราฟิกถือว่าโอเคนะสมัยปี 2015 ก็คือผมว่าสวยเลยแหละไม่ได้โอเคสวยเลยแหละ โอเค มันบอกว่าอะไรอะ meeting you name Peter you I call meeting อะไรแล้วมันข้ามยังไงวะ อ๋อต้องกดนะครับ ไม่รู้แหละไม่รู้คุยอะไรช่างหัวมันโอเคเรามีหน้าที่เราเดินไป หมุนได้ไหมอ๋อเราหมุนฝั่งนี้เราคลิกขวาในการหมุนนะครับ แล้วก็กด F โอเค อ๋อนี่ไง F1 ให้ดูว่าเราทำอะไรบ้างโอเคไปเดินทางดีกว่านะครับ ผมเดาว่านี่ไง ด้วย โอเคเยี่ยม เยี่ยม ทำได้ดีนะครับแต่ว่า ต้องดูซ้ายขวาก่อนนะครับ ขับรถให้มีมารยาทนะครับทุกคน โอ้ชนชนชน ไปเอ้ยเมื่อกี้เราต้องรอเพื่อนเปล่าวะไม่เราไม่รอหน่อยอะ แล้วปิดไงอะทุกคนปิดไงวะ ไอตัวกระพริบอะทุกคนไม่รู้ปิดไง อ๋อถ้าเราเคลื่อนที่ปุ๊บมันจะเปิดให้อย่างเงี้ยเหรอ แล้วเมื่อกี้จอดขึ้น อ๋อถ้าเราขับช้าเอ้ยเอา ไปตรงไหนอ๋อนั่นตรงนั้น ไปกันเลยโอ้ยคน โอ้ชนแม่ง เฮ้ยชนตายไปเมื่อกี้ ชน เมื่อกี้ชนคนเฮ้ยคนรอดว่ะแต่ผมว่าเมื่อกี้ผมชนนะ มันเป็นที่อะไรนะ เบส กับบริษัทเรานั่นเองนะครับ เราไม่รู้อันนี้10 XP แล้วตอนนี้เราต้องทำอะไรอ่ะ เราต้องทำอะไรอ่ะคนไม่รู้ดิ อันนี้ไม่รู้จริงนะเอาลงจากรถก่อนดีกว่า เราไม่รู้จริงนะเราต้องทำอะไร อ๋อต้องคุยกับเขา อะไร แล้วก็ยังไงเราต้องไปเหรอ แล้วใครเลื่อนรถให้เราเมื่อกี้ ไม่ใช่เราต้องเลื่อนเองเหรอวะ ไป ขับขี่มา ใจเขาเราไม่ต้องไปสนใจเขา แต่เรา ไปโอ้ซิ่งเลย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  โอเคนะครับไปทางนี้เลี้ยวขวา เบรก ไม่มีเสียงเบรกลงหรอวะ ไม่แน่ใจว่ามีมอดหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ เชื่อว่าหลายๆคนชอบนะสำหรับเกมนี้นะครับ เนี่ย มันขึ้นอย่างเงี้ย เห็นนะมันไอไฟฉุกเฉิน แต่พอเราขับไปสักพักมันก็แบบดับให้แล้วก็ขับไป เราดูข้างๆก่อนว่าไม่มีรถแล้วแล้วก็เลี้ยวได้นะครับเลี้ยวแล้วจังหวะนี้ ชื่อผมว่าเขาต้องเอาแมคโครมาแน่ๆเลย มันให้เราทำอะไรอ่ะ ผมว่าแล้วมันต้องเอาแมคโครมาแน่ๆเอาดิ กล้าการันตีเราต้องกลับมาแมคโคร ชัวร์ๆกล้าการันตีโอ้โหเสียเวลา โอเคไป โอ้ว่าแต่แล้วทำไมไม่เป็นไรขออภัยด้วยนะครับทุกคน อันนี้ขอภารกิจนี้เสร็จก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไป ปิดคลิปนะครับเอาแล้วเมื่อกี้ทางไหนวะ อ๋อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอเคไป ออโต้ซะด้วยเกียร์ออโต้ซะด้วย ชนเลยนะชน ปลาคอมพานีเหรออยู่นี่วะ ไม่เห็น ผมว่าน่าจะเอาแมคโครมากกว่าดูทรงแล้วนะความรู้สึกนะเพราะว่ามันมีที่ขุดเมื่อกี้ทุกคน เห็นปะ เข้ากันดีกว่า ไปทุกคนไปถอยถอยถอยครับถอย ถอยครับถอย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 นิดนึงอีกนิดนึง โอเคได้ยังวะ C กด C เยี่ยมไป กดชิป กับ Q คืออะไร อ๋อ ไปทาง คืออะไรอ่ะ อะไรนะ เอา taking robot อะไรสักอย่าง แป๊บนะทุกคน เมื่อกี้มันบอกให้กดอะไรแล้ววะ X อ่ะ เนี่ยพอเรากดเนี้ย เอา taking robot คืออะไร มันต้องมีอะไรสักอย่างดิ F1 วะเมื่อกี้ใช่ F1 มันเกี่ยวกับ เอาไฮดรอลิกขึ้นกด QE QE ไฮดรอลิกขึ้น K อะไรขึ้นลง ซ้ายขวาคืออะไรวะ อันนี้ขับรถปกติไอ้นี่จะเป็นรถปกติ อันนี้จะเป็นประตู มุมกล้องต่างๆ Y อันนี้ขึ้นลง ขึ้นลงแล้วก็ C การต่อพ่วง นะครับ Shift Q อ๋อเมื่อกี้น่าจะเป็นไอตัววางหางนะครับ แล้วก็มีขึ้นลง ปุ่มขึ้นลงคืออะไรซ้ายขวาคืออะไรเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับทุกคนอ่ะมาลองกันเลย ซ้ายขวา ขึ้นลง อ๋อดับโอเคเห็นแล้วโอเคไม่เกี่ยวกับตัวพ่วงนะครับ ไปเดินทางกันดีกว่า จริงไม่โคไม่ควรจอดอย่างนี้นะเอาตรงเลย มันยื่นออกไปเกินไปอ่ะผมว่า ในนี้ตามหลักความเป็นจริงนะ เอาแล้ว ใช้งานอ๋อเลี้ยวขวาใช้งานเลี้ยวขวา โอเค น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับโอ้ย โอเค ไม่มีรถข้างหลังเลี้ยวได้เลี้ยวได้ทุกคน เห็นไหมทำสมจริงมากเลย ยูอะไรเนี่ย เป็นผมแปลไม่ถูกนะ เทเลอร์ยูเอา โอเคกด QE ไอชิป ชิป ชิป Q ชิป E ทำไมไม่ลงอ่ะ ไม่เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะ left shift กด E อ๋อชอบนั้นลง left shift กด E ไม่รู้เลย ไม่เกี่ยวใคร อ๋อมันลงแล้วมันลงแล้ว โอเค อ่ะ ขึ้นแล้วครับทุกคนครับ วิธีการเล่น อันนี้ก็คือE กับ Q อ๋อ เดินหน้า อย่างนี้ เดินหน้า โอเค เห็นแล้ว เดินหน้า โอเค เดินหน้า เอาแล้ว เดี๋ยวนะ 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 แล้วมันไม่บอกว่าเราต้อง Q E ซ้ายขวา รู้ว่านี่คือแท็ก ตัวแท็ก เข้าใจนะแท็ก แต่ว่า แล้วทำไมมันไม่ขึ้นในนั้นให้อ่ะ ขึ้นแบบ เราที่เราต้องแบบ ไอตัว หางอ่ะ E กับ D เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ๋อ อย่างนี้ โอเค เห็นแล้ว เห็นแล้ว แต่รถเหมือนรถไม่ค่อยมีแรงอะผมว่านะ ตัวนะ คาดว่าครับ แค่เดินไปหน้ามีแรง เดินข้างไม่มีแรง อ๋อ มันเป็นเทคถอยหลัง เดินเทคกลับหลัง เก็ตแล้ว เก็ตแล้ว โอเค เอา ติด ติดอีกทุกคน เดี๋ยวกลับมาก็ได้ กลับ กลับ โอเค กลับ Space bar to back แท็บ อ๋อ แท็บนี้ก็คือสามารถมองได้จากด้านข้าง อ๋อ ไม่ แท็บคือ โอเค สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย